สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ShakeHoon Update ค่ะวันจันทร์ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ยาวนานมากเลยบางคนบอกว่าโอ้โหกว่าจะจบเดือนมกราคมไปทำไมยาวนานผ่านมา หลายวันขนาดนี้นะคะอ่ะวันนี้ถือว่าเข้าสู่วันสุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วค่ะ เรามาปรับพอร์ตเตรียมตัวกับการลงทุนเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่านะคะ ช่วงนี้ volume อาจจะเบาบางไปบ้างค่ะ เพราะว่าตลาดหุ้นเอเชียเขาก็หยุดเทศกาลตรุษจีนกัน เดี๋ยวก็มีวันไหว้วันจ่ายวันเที่ยวนะคะ เอาง่ายๆเลย ฝั่งเอเชียทั้งหลายที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยเขาก็ปิดหยุดกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยในตอนนี้อิงกับตลาดหุ้นต่างประเทศเป็นหลักเลยค่ะ ไม่ได้รอ feedback หรือว่ารอ Impact จากตลาดหุ้นเอเชีย ปกตินี้เราต้องเปิดตลาดกัน ดูข้อมูลเนาะจากตลาดหุ้นญี่ปุ่นตั้งแต่ช่วง หกโมง เจ็ดโมงนะคะ ตลาดหุ้นจีนช่วง แปดโมง ตอนนี้ไม่แล้วนะคะ พักกันสักหนึ่งสัปดาห์ยาวๆกันไป เราอิงจากตลาดหุ้นต่างประเทศเลยในการดูภาพรวมของการลงทุนนะคะ อ่าวันนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกับนักวิเคราะห์กันเลยดีกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดคุณผู้ชม volume ห้าหมื่น กว่าล้านบาทนะคะ ขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยตัวแม่นะคะ วันนี้ K-Bank ปตท ซี พี โอ สาม ตัวแม่ของแต่ละ sector แบงก์พลังงานค้าปลีก เออเขามาพร้อมหน้าเนี่ยเราไม่ได้เห็นภาพนี้มานานมากคุณผู้ชม ปกติ ซี พี โอ นี้จะอยู่รั้งท้ายท้ายแถววันนี้นางกลับมาแล้ว พร้อม volume ที่บวกสวยบวกมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ และราคายืนเหนือ หกสิบสอง บาทด้วยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวยังไงไปดู การวิเคราะห์ ไปดูในมุมมองของนักวิเคราะห์ดีกว่าค่ะว่าการที่เราเห็นกลุ่มค้าปลีกวันนี้บวกมาได้ดีเลย แบงก์อีกด้วยนะคะ พรุ่งนี้จะไปต่อหรือเปล่า หรืออยากจะใส่ตัวไหนเพิ่มเข้ามาในพอร์ตด้วย เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกันกับพี่เอสกรภัทร วรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินค่ะ พี่เอสสวัสดีค่ะ
ครับสำหรับน้องเมย์ครับผม
ค่ะ วันนี้ Most Active Value มากันพร้อมหน้าเลยนะคะ ทั้งแบงก์ตัวตัวแม่ของแบงก์นะคะ ตัวท็อปของพลังงานรวมถึงค้าปลีกด้วยนะคะ สาม ตัวนี้ ภาพของการลงทุนในตอนนี้เหมือนนักลงทุนเริ่มคลายกังวลเกี่ยวกับเรื่องเฟดไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโฟกัสกันต่อไปค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ พี่เอสอยากจะแนะนำนักลงทุนให้พิจารณาประเด็นอะไรต่อไปดีคะ
ครับก็ ชัดเจนเลยนะครับว่าช่วง
ค่ะ
ไตรมาส สี่นะครับ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นช่วงที่งบไตรมาสสี่งบปีออกมานะครับ
ค่ะ
แรงขับเคลื่อนหลักก็คงเป็นเรื่องตัวแนวโน้มผลประกอบการกลุ่มภาคการผลิตนะครับเป็นเลยที่เราคงต้องตามดูกันนะครับเพราะว่า
อืม
ภายใต้สถานการณ์ที่เราก็ทราบดีว่าตอนนี้สภาพคล่องโลกกำลังจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ทำให้ตลาดเองมีเสถียรภาพมีความแข็งแรงในเชิงโครงสร้างก็หมายถึงว่าแนวโน้มเศรษฐกิจนะครับแนวโน้มผลประกอบการนะครับหรือว่าเทรนด์ของ business โดยรวมเนี่ยต้องเป็นภาพที่แข็งแรงแล้วก็ฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นการรายงานงบไตรมาสสี่นะครับหรืองบปีเนี่ยค่อนข้างสำคัญว่าออกมาดีแล้วก็มี
ค่ะ
outlook ที่ดีด้วยไหมถ้าเป็นไปตามเลยก็จะเป็นตัวที่ทำให้ตลาดเองเนี่ย มีฐานที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆได้นะครับเพราะว่าภาพนี้เราก็จะเห็นว่าตัวตลาดหุ้นอเมริกาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันครับผม
ค่ะ ก็ในตอนนี้ดูเหมือนนักลงทุนจับจุดได้แล้ว เทรนด์ของดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะ สภาพคล่องลดลงนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะต้องมาผลประกอบการเกี่ยวกับกลุ่มแบงก์ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะคะ Real Sector ต่อไปที่ต้องประกาศอันนี้เหมาะสำหรับการเก็งกำไรหรือเหมาะในการที่จะดูภาพอะไรเพิ่มเติมคะหลังจากนี้ค่ะ
คือกลุ่ม ภาคการผลิตเองต้องบอกว่ามันมีหลายกลุ่มอุตสาหกรรมหลาย
อืม
sector มากนะครับเพราะฉะนั้นการเก็งเนี่ยก็จะมีความยาก
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า
อืม
จุดหนึ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือพยายามมองธุรกิจที่แนวโน้มมันจะโตนะครับไปยาวๆนะครับคือมองข้าม
ค่ะ
งบไตรมาสสี่ไปด้วยนะครับนี่เป็นตัวที่ช่วยลดความผันผวนในกรณีที่เราไปเก็งปุ๊บแล้วก็ผลประกอบการออกมาไม่ดีในระยะสั้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วหุ้นเหวี่ยงลงมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ช่วยได้นะครับผมแต่อะไรก็ตามก็ต้องพยายามคาดการณ์แหละเอ๊ ในโครงสร้างสถานการณ์ปัจจุบันอย่างนี้นะครับธุรกิจประเภทไหนที่น่าจะเติบโตหรือว่าแนวโน้มกำไรน่าจะฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับในสถานการณ์นี้ครับผม
อืม โอเคค่ะ ในรอบนี้เราเห็น โอ้โห แบงก์ใหญ่กลับมาค่อนข้างผงาดพอสมควรเลยนะคะ เค แบงก์ กลับมายืน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ ปตท.เองก็ใกล้ๆจะ สี่สิบ แล้วนะคะ ซี พี ออล ยืนเหนือ หกสิบ บาทได้นะคะ การที่เราจะเกาะกลุ่มไปกับ business พวกนี้นะคะ สิ่งที่ lead ตลาดในตอนนี้ พี เอส มองว่ายังคง follow ไปต่อได้ไหม valuation ยังเหมาะสมกับราคาที่น่าจะเข้าไปทยอยเก็บได้ไหมคะ
ครับคือถ้าดูดูภาพตลาดเป็นรวมก็ต้องบอกว่าบรรยากาศวันนี้ดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าสถานการณ์จะกลับเป็นขึ้นเลยไหมเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ต้องตามดูอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในแง่โมเมนตัมหนึ่งเป็นการฟื้นตัวขึ้นมาตาม ปัจจัยหนุนโดยจิตวิทยาต่างประเทศนะครับที่เราเห็นตัวการ
ค่ะ
ฝั่งสหรัฐออกมาค่อนข้างดีนะครับ
อืม
งั้นจุดที่เห็นบ้านเราก็คงเป็น earning ของไทยเองนี่แหละนะครับว่าภาคการผลิตเราดีด้วยไหม
ค่ะ
คำถามคือประเภทไหนที่คิดว่าไปต่อได้ผมว่ากลุ่มธนาคารเองเนี่ย อาจจะมีความผันผวนบ้างแต่ว่าแนวโน้มกำไรน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับ
ค่ะ
นะครับล้อไปกับวงจรเศรษฐกิจไทยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น K-Bank เอส ซี บี ก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจเช่นเดียวตัวกลุ่ม ประกันนะครับที่ได้ประโยชน์จากวงจร bond yield ขึ้นอย่างหุ้น บีแอล
ค่ะ
เอ ก็ยังเป็นอะไรที่น่าจะมีโอกาสของการ outperform ต่อเนื่องอยู่นะครับ
อืม
ส่วน กลุ่มพลังงานนะครับคือถ้าถามมุมมองเราตอนนี้ ก็ต้องบอกว่า ปตท.ก็ laggard มานานนะครับแต่ถามว่า
อืม
ในแง่ตัวเชิงโครงสร้างเนี่ยมันกลับเป็นขึ้นแบบแข็งแรงหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าปตท.เนี่ย
อืม
เขามีกรอบไซส์ใหญ่บริเวณสี่สิบสองบาทนะครับตราบที่ยังไม่สามารถผ่านสี่สิบสองได้ก็ต้องบอกว่าก็ยังเป็นลักษณะการ
ค่ะ
trading gap อยู่นะครับผมหุ้นยังอยู่ในกรอบ
อืม
sideway ใหญ่ก็คงต้องตามดูแต่ว่าภาพที่ดีแล้วกันนะครับด้วยภาพราคาน้ำมันที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วหุ้นปตท.เองเนี่ยนะครับกำลังทำ pattern นะครับในเชิงตัวเทคนิคนะครับเป็นรูป ธงนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับซึ่ง low เนี่ยมันยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราดูตั้งแต่มีนาคมปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบ นะครับมาช่วง เดือน สิบเอ็ดนะครับของปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ มาที่ฐานในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ต้องบอกว่า โมเมนตัมมันดูดูน่าลุ้นนะครับดูน่าลุ้นมันก็เป็นอะไรที่ถ้าปตทเบรกได้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ช่วยดึงนะครับตลาดหุ้นขึ้นอย่างต่อเนื่องได้เช่นกันแต่ถ้าถามว่า
อืม
Energy เนี่ยเราชอบอะไรจริงเราชอบตัวกลุ่มโรงกลั่นอย่างไทยออยล์แล้วก็ปิโตรเคมี ไอ วี แอล ซึ่งเราคิดว่ามันจะมีเสถียรภาพกับราคาหุ้นกับทิศทางประกอบการมากกว่า การพึ่งพาเฉพาะราคาน้ำมันอย่างเดียวครับผม
ค่ะ อา โอเคค่ะ ไทยออยล์ในรอบนี้ดูเหมือนจะค่อนข้าง อ่า ผันผวนพอสมควรนะคะ เหมือน ไม่สามารถที่จะผ่าน ห้าสิบสาม ไปได้อย่างแข็งแกร่งเลยนะคะ พี่เอสมอง มองยังไงกับ กับการลงทุนของไทยออยล์ที่อาจจะต้องเก็งกำไรยากสักนิดนึงคะ
ครับคือก็ต้องบอกว่า ภาพก็จะคล้ายๆกันกับปตท.แหละนะครับเพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ
ในเชิงตัว pattern หนึ่งเนี่ยนะครับก็ ดูมีลุ้นในระยะกลางระยะยาวมากกว่านะครับจากภาพของตัวแรงหนุนนะครับของแนวโน้มการใช้น้ำมันสำเร็จรูปนะครับที่น่าจะเร่งตัวหรือฟื้นตัวขึ้นมานะครับตามภาพของตัวการ
ค่ะ อืม
reopening เศรษฐกิจทั้งโลกนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นแรงหนุนเชิงบวกอยู่ผมคิดว่าตรงจริงเหมาะสำหรับการซื้อหุ้นไทยออยล์นะครับอาจจะไม่ใช่หุ้นที่วิ่งเร็วฟูดฟาสแต่ว่าเป็นหุ้นที่ถือลงทุนแล้วน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีได้ครับผม
ค่ะ อ๋อ อา ค่ะ กลับมาที่ ไอ วี แอล กันด้วยเลยนะคะ ไอ วี แอล นี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวท็อปของกลุ่มปิโตรเคมี วันนี้ถือว่าบวกมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพชรมองกรอบราคาของเขายังไงคะ
ครับก็ น้ำเข้าเราก็ปรับ target price ขึ้นนะครับ
อืม
ตามภาพของตัว business outlook ที่ค่อนข้างดีของ ไอ วี แอล นะครับ
ค่ะ
ตัว fair value ล่าสุดเองตอนนี้เราก็ขยับไปที่บริเวณ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า แล้วนะครับ ในแง่ตัว pattern เองเนี่ยนะครับเขามีแนวต้าน ห้าสิบจุดเจ็ดห้า ถ้าเบรกตรงนั้นได้ก็อาจจะลุ้น ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ได้ครับผม
อ่า แนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ห้าสิบจุดเจ็ดห้า
ห้าสิบจุดเจ็ดห้า ครับผม
ค่ะ
ครับ
ถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็ถือว่าไปเจอกันอีกทีก็คือ ห้าสิบเจ็ด ป่ะคะ
แถวๆห้าสิบห้าก่อนครับผม
อ๋อห้าสิบห้า ก่อน โอเคค่ะ ได้ค่ะ อ่ะ นี่ก็เป็นอีก อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ ที่ ที่พอให้นักลงทุนได้ได้ตามกันทั้ง โรงกลั่นแล้วก็ปิโตรเคมีด้วยนะคะ รอบนี้ค่ะ กลุ่มอุปโภค การบริโภค ค้าปลีกในบ้านเราถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รวมถึงแรงซื้อจากต่างชาติด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พี่เอสให้มุมมองอย่างไร รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกลุ่มที่ ที่โอ้โห ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะโควิดเนี่ย เขา เขาเจอมรสุมหนักมาก แต่ว่าตอนนี้เหมือนกราฟเอง การขึ้นของเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่เรียกความเชื่อมั่นได้พอสมควรค่ะ
ครับคือในแง่ของตัวเวฟหุ้นเนี่ยควรจะเป็นรอบที่ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่า
อืม
จะขึ้นได้เร็วไหมก็ขึ้นอยู่กับผลประกอบการซึ่งแนวโน้มผลประกอบการเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่น่าจะฟื้นตัวได้เร็วมากนักนะครับแต่คาดหวังว่าปีนี้ในช่วงปลายปีเนี่ยเทรนด์ของการบริโภค recovery น่าจะมีสัญญาณที่ดีนะครับรวมถึงการฟื้นตัวอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นกลุ่มค้าปลีกเป็น domestic play นะครับที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองพอร์ตของตัวระยะกลางระยะยาวนะครับ
ค่ะ อืม
หุ้นเด่นๆในกลุ่มนี้มีอะไรบ้างก็จะมีตัว ซี อาร์ ซี มี ซี พี โอ นะครับมี Makro นะครับตัวที่เราเลือกเป็น top pick ของกลุ่มเลยนะคิดว่าถ้าเกิดฟื้นนะครับแล้วก็จะฟื้นตามด้วยแล้วก็มีโอกาสเติบโตที่ดีด้วยเราชอบตัว Makro มากที่สุดในกลุ่มนี้ครับผม
อืม ค่ะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตเปิดกราฟแมคโครควบคู่ ควบ ควบคู่ไปเลยนะคะ โอ้ แมคโครในวันนี้ โอ้โห ไม่ได้เห็นราคานี้มานานพอสมควรแล้วค่ะ สี่สิบ บาทค่ะ พี่เอส อยากจะเก็งกำไรสำหรับหุ้นตัวนี้ค่ะ เราต้องให้เขาผ่านเส้นค่าเฉลี่ยระยะไหนคะ ถึงจะเป็นตัว confirm การกลับมาของเขาจริงๆแล้ว
ครับทีนี้บอกหุ้นเองว่าอยู่ในโซนล่างเนี่ยแนวต้านก็จะเยอะนะครับ
อืม
ก็ต้องผ่านบริเวณ สี่สิบสามจุดสองห้า นะครับแล้วยืนได้นั่นจะเป็นจุดที่บอกบอกว่าหุ้นน่าจะกลับตัวขึ้นละนะครับ
อืม อาโอเค
สำหรับตัวแมคโครแล้วก็เป็นเชิงพื้นฐานเหมาะสำหรับซื้อยาวๆนะครับเรามองมูลค่าพื้นฐานที่ห้าสิบบาทสำหรับตัวแมคโครครับผม
โอเคค่ะ ทิ้งท้ายค่ะ ช่วงนี้พอเรามั่นใจแล้ว เห็นบอนด์ยิลด์สหรัฐพุ่งอย่างต่อเนื่องนะคะ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าเอาแบบนี้ ค่าเงินในภูมิภาคเอเชียรวมถึงในบ้านเราค่ะ พอมาอ่อนค่าเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์ที่ดีเลยสำหรับภาคการส่งออกนะคะ วันนี้หุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการส่งออกขึ้นได้ดีมากค่ะ แล้วก็นำตลาดด้วย ทีนี้พี่เอสต้องแนะนำนักลงทุนยังไงคะ สำหรับถ้าตามไม่ทันหรือว่าไม่ ไม่มีสถานะเลย ไม่มีหุ้นเลยเนี่ย กลุ่มส่งออกทางเดินเรือต่างๆเนี่ยเหมาะไหมคะกับการเข้าไปตามในตอนนี้
ครับกลุ่มเดินเรือเข้าใจว่าเรือเทกองตอนนี้ฟื้นตัวเพราะว่า ภาพของตัวช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับก็มันจะเป็นอะไรที่เราก็จะพอเข้าใจกันได้นะว่าช่วงที่
ค่ะ อืม
บี ดี ไอ หรือว่าดัชนีค่าเรือเทกองที่แย่สุดก็คือช่วงเทศกาลตรุษจีนนี่แหละนะครับ
ค่ะ
กอบกับค่ำคืนที่ผ่านมาเองเนี่ยครับดัชนี บี ดี ไอ เนี่ยเริ่มดีดตัวประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากฐานที่ต่ำก็เป็นแรงหนุนเชิงบวกครับที่ทำให้ตัวเรือเทกองวันนี้มีแรงเก็งกำไรเข้ามานะครับทั้ง พี เอส แอล นะครับทั้งส่วนตัว ที ที เอ นะครับ
ค่ะ
เอ่อแต่ถามว่าอุตสาหกรรม เอ่อประเภทนี้เนี่ยนะครับ
อืม
มันจะฟื้นตัวต่อเนื่อง sustain ไหมผมคิดว่าอาจจะเลือกพวก freight forwarder ซึ่งโครงสร้างรายได้เขา
อืม
diversify กว่านะครับ
ค่ะ
มีทั้งทางอากาศทางบกนะครับทางน้ำนะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่เหมาะนะครับกับสถานการณ์ที่ภาพของตัว demand ของโลกเนี่ย recovery ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าภาพของตัวข้อจำกัดในด้านการส่งออกด้าน supply เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ทำให้ค่าระวางสูงนะครับผมคิดว่าตัวไว้โลจิสติกก็ยังมี growth momentum ที่น่าสนใจนะครับวันนี้เราเพิ่งมีการ preview earning นะครับเชิงบวก
ค่ะ
น่าจะรายงานงบนะครับทำจุดสูงสุดใหม่เป็นไตรมาสที่แปดแล้วก็
อืม
target price แล้วก็ขยับขึ้นไปนะครับที่บริเวณยี่สิบสี่บาทสำหรับไปก็จะมี
อืม
upside ตรงนี้มาสักเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ครับผม
อืม ค่ะ รอบก่อนนี้ WICE เขาทำราคาได้ดีเลยนะคะ Sideway up ได้ดีเลย โดยเฉพาะในช่วงต้น ต้นเดือนมกราคมนี้ไปถึง ยี่สิบห้า บาทต้นๆเลยนะคะ รอบนี้คือถ้ามีการ confirm เกี่ยวกับทั้งผลประกอบการด้วย แล้วก็วิวที่เกิดขึ้นในตลอดปี หกห้า upside ที่การ การจะกลับไป ยี่สิบห้า บาทก็เป็นเรื่องไม่ยากเลยไหมคะ สำหรับ WICE ค่ะ
ครับก็มีโอกาสที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องค่อยๆดูว่างบจะทำได้ดีที่เราคาดหมายไว้ไหมนะครับถ้าดีกว่าคาดและแนวโน้มดีต่อนี่ก็เป็นอะไรที่หุ้นนี้ก็จะมี
อืม อืม
upside ในการปรับประมาณการต่อเนื่องครับผมแต่ก็ตามนักลงทุนเองก็ต้องค่อยๆดูนะครับเพราะว่าการเปิด
โอ้
upside หุ้นนะครับในแต่ละตัวในเชิงพื้นฐานนี้ก็ต้องดูปัจจัยรอบด้านประกอบด้วยว่าสิ่งเข้ามานั้นเป็นชั่วคราวหรือว่า sustain นะครับก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เราบริหารความเสี่ยงได้นะครับก็คงต้องตามตามคำด้วยครับผม
ค่ะ โอเคค่ะได้เลยค่ะพี่เอ็ดคะวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูล การลงทุนมากเลยนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาร่วมพูดคุยกันใหม่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินค่ะคือหลังจากที่เราเห็นขนาดใหญ่ที่บวกกันไปได้ดีแล้วนะคะแบงก์ยังคงแนะนำต่อเลยทั้ง K-Bank ทั้ง เอส ซี บี ประกัน บี แอล เอ ก็แนะนำด้วยเช่นเดียวกันค่ะพลังงานในตอนนี้คือเราไม่ได้เห็นปตท.กลับมายืนแบบ ใกล้ๆสี่สิบมาพอสมควรแล้วนะคะเพราะว่าเขาเป็นอีกหนึ่งตัวแล้วกันที่ราคาค่อนข้างจะไซด์เวย์ค่ะออกข้างมาโดยตลอดเลยนะคะทีนี้ การที่เราจะเห็นกรอบการลงทุนของปตท.เนี่ยแน่นอนว่าเขาไม่สามารถที่จะผ่าน สี่สิบสอง บาทไปได้การเก็งกำไรในกรอบระยะสั้นของปตท.ยังทำได้อยู่นะคะเพียงแค่ต้องใช้จังหวะให้ดีด้วยส่วนถ้าจะไปลงทุนกันในภาพระยะกลางระยะยาวค่ะไทยออยล์ยังเป็นคำตอบที่ดีในช่วงนี้นะคะในมุมของพี่เอสกรภัทรเองค่ะไทยออยล์เนี่ยยังคงมองกันในแง่ของการลงทุนนะคะแล้วก็ลักษณะของราคาเนี่ยใกล้เคียงเป็น pattern เดียวกันเลยกับปตท.ด้วยส่วน ไอ บี แอล ค่ะนี่ก็เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวนะคะที่ พี เอส ให้ไว้เป็นกลุ่มของปิโตรเคมีด้วยเช่นเดียวกันก็ได้ประโยชน์ตามกันนะคะจากทิศทางราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นทีนี้ถ้าเราเห็น ไอ บี แอล ผ่านไปได้ ห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ไปมองแนวต้านถัดไปที่ ห้าสิบห้า บาทนะคะส่วนกลุ่มอื่นๆที่วันนี้แรงดีไม่มีตกเลยก็คือกลุ่มเดินเรือค่ะโดยเฉพาะเรือเทกองนะคะเป็นช่วงไฮซีซั่นด้วยเทศกาลตรุษจีนนะคะรวมไปถึงเมื่อคืนนี้ B เอ่อตัวเลขดัชนีของ บี ดี ไอ นะคะก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เลยเห็นภาพของไม่ว่าจะเป็นทั้ง พี เอส แอล ทั้ง ที ที เอ ขึ้นดีมากเลยค่ะแต่ พี เอส ให้มุมมองเอาไว้ว่า Wise ค่ะ Wise เนี่ยคือถ้าผลประกอบการดีขึ้นต่อเนื่องแปดไตรมาสติดแบบนี้เดี๋ยวรอการประกาศผลประกอบการหน่อยนะคะตอนนี้นี่ขึ้นมานี่เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าตัวเลขออกมาน่าจะดีวันนี้ขึ้นดีมากเลย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้สำหรับ Wise เนี่ยคือเพจให้ไว้นะคะแนวต้าน ยี่สิบห้า บาทแต่ยังระยะนี้ใกล้ๆนี้ยังไม่ถึงราคานั้น ยี่สิบห้า บาทนะคะก็ประเมินเอาไว้ในกรอบนี้กันไปก่อนนะคะในช่วงเนี่ยแหละค่ะราคาล่าสุดของเขา ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะก็ยังคงมี upside ในการปรับตัวเพิ่มขึ้นเดี๋ยวยังไงรอในแง่ของพื้นฐานเข้ามา support ก็จะเห็นราคาหุ้นที่ไม่น่าจะยากนะคะสำหรับ ยี่สิบห้า บาทที่เคยทำไว้ได้ช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยนะคะ คุณสนุปบอล เข้ามาถามในช่วงที่เราวางสาย พี เอส ไปพอดี แต่มิเป็นไรนะคะ โห เราไม่ค่อยได้เห็นนักลงทุนถามหุ้นตัวนี้มานานมากเลยอะ อันนี้คืออะไรเอ่ย คามะหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ใช่ไหมคะ <laughs> คามา อ๋อ เจมาร์ท อ๋อ พิมพ์ตัวข้างหน้าผิด เจมาร์ทนะคะ อยากจะบอกว่าตระกูลเจอะ เช็คหุ้นแนะนำหุ้นรายตัวนี้คุยกันไปเมื่อปีที่แล้ว เจอะไรบ้างคุณผู้ชม เจมาร์ท เจ เอ็ม ที ซิงเกอร์ แล้วเดี๋ยวเนี่ยลูกของซิงเกอร์จะเข้าตลาดหุ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารออัปเดตได้เลยนะคะว่ามันเป็นอย่างไรในธุรกิจของซิงเกอร์ที่โอ้โหเราเราเห็นเขามากันตั้งแต่แบบเด็กๆเล็กๆน้อยๆนี่เมย์เองก็เห็นกันมาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่เครื่องจักรนะเอ่อเครื่องเย็บผ้าโอ้โหมีหลากหลายมีการให้บริการนะคะในตอนนี้เขากลับมาดูในเรื่องของติดตามสินเชื่อต่างๆพอร์ตเขาแข็งแกร่งมากเลยสามบริษัทนี้ครอบครัวของเขาเป็นที่น่าจับตาแล้วก็ได้กำไรกันเป็นกอบเป็นกำเมื่อปีที่แล้วนะคะพรุ่งนี้จะมาถามเจมาร์ทให้แต่เชื่อว่าแอบมีหวั่นๆด้วยใช่ไหมคะส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเห็นภาพของเอ่อราคาหุ้นมีลักษณะของ sideway down ลงมาด้วยนะคะแต่ยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดจากเส้นค่าเฉลี่ยระยะเจ็ดสิบห้าวันเส้นค่าเฉลี่ยระยะเจ็ดสิบห้าวันอยู่ที่ห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ค่ะแต่ถ้าหลุดไปเนี่ยอันนี้คือยาวเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเมย์จะเก็บคำถามของคุณสนุปบอลเอาไว้นะคะสำหรับ เจมาร์ท หุ้นที่ได้ประโยชน์หลากหลายเลยนะคะแล้วก็มีลูกๆเขานะคะที่คอยส่งรายได้มาให้ตัวแม่เขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือลูกๆเขาเนี่ยถือว่าเป็นตัว power ที่สำคัญในการหนุนให้ เจมาร์ท นี่เขาก็ทั้งขายอุปกรณ์ด้วยทั้งได้รับรายได้จากลูกเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาเป็นว่าสำหรับราคาที่ยังไม่หลุดจากเส้นค่าเฉลี่ยระยะเจ็ดสิบห้าวัน ห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์นะคะจับตาให้ดีไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์ขอดอกจันไว้แล้วคุณสนุบอนมาติดตามกันได้นะคะพรุ่งนี้เวลา สามโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะสำหรับเช็คหุ้นหุ้นรายตัวค่ะวันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับโค้งสุดท้ายช้อปดีมีคืนกันดีกว่าคุณเทรดเดอร์เลี้ยงแมวสวัสดีค่ะโอ้โหไม่ได้เจอมานานมากสวัสดีนะคะมาอีโมติคอนแมวเช่นเช่นเคยเลยนะคะสวัสดีค่ะอ่าวันนี้เช็คหุ้นรายตัวเป็นเกี่ยวกับการใช้จ่ายบัตรเครดิตคุณผู้ชม KTC ค่ะ เอฟ ซี KTC อาจจะยอมรับว่าปีที่แล้วไม่ใช่ปีของเขาเออคือปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มสินเชื่อต่างๆเขาโดนหนักนะคุณผู้ชมเขาโดนทั้งแบงก์ชาติควบคุมโดนหลายมาตรการที่เกี่ยวกับภาคการปล่อยสินเชื่อต่างๆทีนี้เนี่ยทำให้ KTC เดี๋ยวขอเปิดกราฟระยะยาวให้เห็นภาพในรอบปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้คุณผู้ชมดูดีกว่าเป็นไงคะจากในรอบที่เขาแบบขึ้นไปอ่ะแปดสิบคุณผู้ชมเมื่อปีที่แล้วอ่ะขึ้นมาดีเลยแปดสิบนะคะนี่แล้ว ลงมาอย่างต่อเนื่องสู่สู่ ห้าสิบ คุณผู้ชม แปดสิบ มา ห้าสิบ เข้าใจ feel นักลงทุนเลยที่มองว่า KTC เป็นอีกหนึ่งบริษัท ของตัวตัว top เลยนะสำหรับกลุ่มการใช้จ่ายบัตรเครดิตต่างๆนะคะ วันนี้ถามว่าเขากลับมาได้ถาวรไหม อาจจะยังไม่ได้ confirm ขนาดนั้น แต่ volume confirm ว่ามีคนซื้อ เออ ราคาเขาขยับมาแล้วนะคะ จากเดิมเนี่ยออกข้างมาช่วงประมาณ ห้าสิบ ต้นๆ จนตอนนี้เนี่ยเขากลับมา หกสิบ ด้วยนะคะ พอเขากลับมา หกสิบ มันเลยทำให้เราต้องมาดูพื้นฐานซะหน่อย ว่าอะไรทำให้ volume เขากลับมา แล้วสัญญาณทางเทคนิคมันหลายๆตัวมันก็ส่งด้วยนะคะ ดูกันก่อน KTC คือเขาได้ประโยชน์แน่นอนแหละจากการใช้จ่ายบัตรเครดิต โครงการช้อปดีมีคืน ช้อปดีมีคืนมีตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ เรายังคง happy ใช้จ่ายกันได้ลดหย่อนภาษี บันทึกกันรอบปีหน้านะ ก็คือทั้งปี หกห้า เราจะไปชำระ อ่า ไปบันทึกเกี่ยวกับตัวภาษีเนี่ยก็คือต้นปี หกหก นะคะ แต่ว่าเราช็อปกันก่อนตั้งแต่ปีนี้ ได้ประโยชน์แน่นอน เพราะว่าจะช่วยให้ยอดการใช้จ่ายผ่านบัตร รวมถึงยอดการปล่อยสินเชื่อเติบโตจากไตรมาสที่ สี่ ปีที่แล้ว ซึ่งไตรมาสที่ สี่ ปีที่แล้ว รู้กันอยู่ว่าเป็นช่วง high season ของธุรกิจนี้นะคะ ธุรกิจใหม่ส่งเสริมการเติบโต ถามว่าธุรกิจใหม่ อ่า มันจะเสริมการเติบโตยังไง คือมันเป็นเขาเรียกว่าสินเชื่อพี่เบิ้ม สินเชื่อพี่เบิ้มคือสินเชื่อจำนำทะเบียนค่ะ มันมี demand สูง แล้วมันจะใช้เป็นสภาพคล่องในการจับจ่ายได้ ก็น่าจะช่วยหนุนให้พอร์ตเนี่ยเติบโตได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ เราเห็นตัวเลขยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรของ KTC ถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมของกลุ่มของการให้สินเชื่อบัตรเครดิตนะคะ เติบโตล้อไปกับอุตสาหกรรมด้วยนะคะ คือต้องยอมรับแหละปี หกสาม มัน มันเพลาๆลงไป เพราะว่าเจอโควิด สิบเก้า ปี หกสี่ ยังคงติดลบอยู่นะ แต่ติดลบน้อยลงไปเยอะเลย คือปี หกสาม เนี่ย KTC ยอดการใช้จ่ายผ่านบัตร เขาติดลบไป เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด เดือนแรกของปี หกสี่ ติดลบไปนิดหน่อยค่ะคุณผู้ชม เพียงแค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และพอมาปี หกสี่ ทั้งปีนะคะ เขาก็มีอัตราการใช้จ่ายผ่านบัตรเนี่ยติดลบน้อยลงคือลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ มันเลยเป็นที่มานะคะว่าเราเห็นความกระเตื้องของการใช้จ่ายผ่านบัตร เห็นภาพเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นจับตาตัวนี้ให้ดีสำหรับ KTC นะคะ มองกราฟสัญญาณทางเทคนิคคุณผู้ชม คือตอนนี้ ถ้าเป็นในลักษณะของการเก็งกำไรต่ำกว่า หกสิบ น่าจะเป็นจุดในการทยอยเก็บได้นะคะ ห้าสิบเก้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบเก้าบาท ห้าสิบ สตางค์ แล้วจุดขายไปขายตรงไหน สิ่งที่ Research หลายค่ายให้มุมมองกันเอาไว้ สิ่งที่น่าจะไปขายได้ก็คือช่วงราคานี้นะคะคุณผู้ชม ช่วงราคาประมาณเกือบๆจะ หกสิบสาม บาทนะคะ เพราะฉะนั้นต่ำกว่า หกสิบ ทยอยเก็บได้นะคะ แล้วถ้าใกล้ๆ หกสิบสาม ก็ถือว่าเก็งกำไรตามรอบไปละกัน เผื่อไว้หน่อยหากผิดทาง stop loss ค่ะ หากราคาหล่นมาที่ ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ อ่ะ อันนี้นำข้อมูลมาจาก Research ของทางฟิลิปนะคะ ให้มุมมองทั้งพื้นฐาน แล้วก็เทคนิคไว้ค่อนข้างน่าสนใจเกี่ยวกับภาพเศรษฐกิจและการจับจ่ายใช้สอยของการใช้จ่ายบัตรเครดิต KTC นั่นเองนะคะ คุณเทรดเดอร์เลี้ยงแมวบอกว่ามากดไลค์ YouTube ทุกวันเลย แต่ไม่ได้คอมเมนต์ อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ ได้เลย ถ้ามีคำถามอะไรส่งมาได้ค่ะ เพราะว่าจะนำทุกคำถามเนี่ย ถามกับนักวิเคราะห์ทราบคำตอบแบบสดๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงเมย์จดไว้เลยนะ คุณสนุปบอลเกี่ยวกับหุ้น เจมาร์ท นะคะ พรุ่งนี้เรามาวิเคราะห์กันต่อเกี่ยวกับหุ้น เจมาร์ท สัญญาณเริ่มมีทิศทางของการปรับตัวลง แต่เราอยากรู้ว่ามันเป็นลักษณะของการปรับตัวลงระยะสั้น หรือมันจบรอบขาขึ้นในรอบปี หกสิบสี่ แล้วหรือยังนะคะ พรุ่งนี้มาร่วมหาคำตอบกันเช่นเคยนะคะ คุณสนุบอล รวมถึงคุณพิสมัยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะ คุณฟินฟินชาแนล สวัสดีค่ะ เอ เอส เป็นไงบ้างครับ น่าเล่นไหม เดี๋ยวเมย์ขอนึกก่อนนะว่า เอ เอส นักวิเคราะห์คนไหน cover เอาไว้นะคะ เอเชียซอฟ หกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ วันนี้ที่บวกมาได้ คุณฟินฟิน เดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์ถามนักวิเคราะห์ให้นะคะ มาดูกันต่อได้ไหมอะ แต่ว่าวันนี้ถือว่าขึ้นดีมาก และขยับสายตาลงมานะคะ อาร์ เอส ไอ ส่งดีมากเลย ยังไม่เข้าเขต Overbought นะ เออ บอกไว้แค่นี้ก่อนว่าระดับนี้มันยังไม่ใช่เขต Overbought นะคะ รวมไปถึง เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ฟื้นขึ้นมาเหนือแกนศูนย์ แต่ดูจากเส้นที่ตัดมันมีลักษณะของแรงกระเพื่อมให้เห็นการขับเคลื่อนของเขา วอลลุ่มวันนี้ดูไม่ ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวของ Volume Analysis ซะหน่อยค่ะ ยี่สิบบาทแปดสิบสตางค์เป็นราคาซื้อขายมากที่สุดนะคะ อ่า อันนี้มากที่สุดในรอบวันนี้เลยละกัน ส่วนถามว่า ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์มีคนตั้งซื้อไหมมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่แต่เชื่อว่าแนวต้านหลักๆในตอนนี้มันจะอยู่บริเวณ ยี่สิบบาทเก้าสิบนะคะ แล้วก็ขยับ ขยับขึ้นไปก็อีกประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดบาทหน่อยๆละกันนะคะ วันนี้ตลาดยังไม่ปิดนะ ปกติเราจะจัด <laughs> ปกติเนี่ย สามวันสุดท้ายของสัปดาห์เนี่ยจะจัดกันช่วงช่วงใกล้ตลาดปิด แต่ว่าเนี่ย สี่โมง ระวังแก๊ง สี่โมงกันไว้ให้ดีหน่อยนะคะ เพราะว่าชอบมีลักษณะของการเทขายออกมาส่วนหนึ่ง แต่ตัว Asia Soft ตัวนี้ปัจจัยพื้นฐานน่าสนใจมากๆ รวมถึงการที่เขากลับมาโงหัวขึ้นมาได้สำหรับแท่งเทียนในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ เจมาร์ท กับ Asiasoft จะนำสองคำถามนี้ถามกับนักวิเคราะห์นะคะ ยังไงแล้วทุกท่านอย่าลืมติดตามรายการของเมย์ด้วยนะคะ รวมถึงคำแนะนำหุ้นรายตัวจากนักวิเคราะห์นะคะ จะมาประเมินกันเป็นรายวันเลย และยิ่งถามเยอะมากเท่าไหร่เนี่ย จะทำให้นักลงทุนที่ดูรายการของเรารวมไปถึงนักวิเคราะห์เราเองเนี่ยได้มีการทำการบ้าน แล้วก็วิเคราะห์อย่างเชิงลึกให้กับคุณผู้ชมได้ทราบพร้อมกัน ทั้งพื้นฐานและสัญญาณเทคนิคราคาไหนควรเข้า ราคาไหนควรออก และตัวไหนไม่น่าซื้อนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยในการดูรายการของเรานะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากลากันไปในวันนี้นะคะ เรามี Vistaplex มาฝากคุณผู้ชมเป็นสินค้าจากทาง Success More ค่ะ ตัวนี้นะคะถือว่ามีจุดเด่นในหลากหลายเลย เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมอาหาร แต่สำหรับสินค้านะคะของ Vistaplex เนี่ยมันเป็นทั้งวิตามินด้วย แล้วก็มีแร่ธาตุ เน้นเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพค่ะ ยังไงแล้วถ้าอยากได้ สารวิตามินแร่ธาตุรวมๆตั้ง ยี่สิบเอ็ด ชนิด ถ้าสนใจอย่างไรไปติดต่อกันได้ที่ตัวแทนนะคะ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยคุณผู้ชมส่งคำถามกันมา แล้วก็ส่งกำลังใจมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ พรุ่งนี้เรามาเจอกันค่ะ ช่องทางเดิมนะคะ Facebook Fanpage ของ ShakeHoon YouTube Channel ของ ShakeHoon วันจันทร์วันอังคารเมจัด สามโมงครึ่งค่ะ ส่วนพุธพฤหัสศุกร์เมจัด สี่โมงสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ